สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนนะครับ ที่นี่นะครับมา อยู่กับ งานไถพรวนนะครับ ของเจ้านิวแลนด์นะครับที่ 3.50 นะครับ ตัวเดิมนะครับ49แรงม้านะครับ มี FC นะครับ เพิ่นก็ถามมานะครับหน้างานลักษณะนี้นะครับ ต้องใส่เกียร์ใดนะครับ ในการไถนะครับ นี่ผมใส่เกียร์ให้หนึ่งนะครับพี่น้องนะครับ สบายชิวๆนะครับในรอบที่1,700 1,200นะครับ ในรอบพันเดียวนะครับนี่นะครับ ไปได้สบายพี่น้องครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ บ่มีโหลดนะพี่น้องนะครับ เป็นงานขี้ตมนะครับทางนี้จะบ่จมมาได้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งทางคุณนะพี่น้อง เดี๋ยวไทย ผ่านไถข้างหลังกันเบิ่งนะครับ แต่ว่ารถผมนี่ เฮ็ดปั๊มมาใหม่นะครับ บ่ได้รถเดิมๆนะพี่น้องนะครับ นี่ทางพี่นะครับมีแต่ขี้ตมนะครับ มาหันดันนะครับดันกระแทกนะครับ เกียร์ให้หนึ่งนะครับ ส่วนมากผมทำงานมีแต่เกียร์ให้หนึ่งนะครับ ส่วนมากนะครับทุกหน้างานนะครับ เบิ่งนะครับหน้างานเหนียวๆเดือดๆจังซี่นะครับ ฟังเสียงรอบเครื่องนะครับฟังเสียงเครื่องพี่น้อง นี่รอบเครื่องที่1,200นะครับ ไปชิวๆนะครับ ขนาด ผานใหญ่นะพี่น้อง นี่มันผ่าน ช่วง12นะครับ ผ่าน6ไป24นะครับ ช่วง12นิ้วนะครับ ไปกันชิวๆเลยนะครับ นี่นะครับ ไอ้นี่ มันเป็นดิน ทรายนะครับดินทรายถ้ำนะครับ มื่นนะพี่น้องครับ ดันมานะครับเดี๋ยวพอแล้วพี่น้องนะครับดันขึ้นทั้งคู่นะครับ เกียร์ให้หนึ่งก็ดันได้สบายนะครับ หน้างานเปียกๆเนืดๆจังซี่นะครับ เกียร์โลนี่พอไม่ได้ไถพี่น้องครับ รถมันแล่นฟังเสียงบ่ม่วนนะครับ บ่ได้ แล่นมองกองแบบจังซี่นะครับนี่นะครับ ไปแบบชิวๆนะครับรอบเครื่องเบาๆนะครับ นี่นะครับ รอบเครื่องเบาๆแต่ว่า เบิ้งนะครับ เบิ้งก้อนขี้ไถนะครับ เบาๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> รอบเบาแต่ว่าผ่านเบาๆนะครับผ่าน ไถดินพรวนดินเบาๆนะครับ นี่นะครับ มาไขข้อสงสัยนะครับ ตมนี่แบบตมมาครั้งนี่ก็หาหนึ่งสบายพี่น้องครับ น้ำมีน้ำจังหน่อยแห้งแลนจวกๆนะครับ แต่ว่าตมท่ามนี่บ่อย่าไปใกล้พี่น้องมันมื่น <laughs> นี่ครับ มองนี่ เบิ่งรอบเครื่องที่ใส่นะครับ ใส่รอบเครื่องเลยนะครับ ผมดันมาใหม่ๆครับนี่ ไปกี่ตมอยู่นะครับ เบิ่งรอบเครื่องนะครับซ้ำนี่ก็ไปได้พี่น้องนะครับรอบเครื่องนี่1,100 1,100นะครับ เดี๋ยวเบิ่งก้อนกี่ไถพี่น้อง ไปแบบชิวๆนะครับ เดี๋ยวไถตัดหัวงานจะรอบกันนะพี่น้อง ครับนี่นะครับหมองแห้งไม่ได้กี่ตัวนะครับ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตัดหัวงานเขา จะรอบนะพี่น้องได้เบิ่งนะครับ บางคนมันก็ว่านะ รถใหญ่ ลงนะรถหนักนะครับลงตมอะไรครับ ผมบอกเลยนะครับ มันบ่แม่นนะพี่น้อง ลงน้ำนี่แห้งมากเลยนะครับพอมันรอสูงนะครับ เบิ่งก้อนกี่ไถนะครับ นี่นะครับ แปลงต่อไปนะปรับเพื่อนนะแปลงเนี่ยไม่ได้ไถพี่น้อง ถ้าได้ผ่านตัวนี้มาใหม่นี่โอ้ คุ้มค่าพี่น้อง คุ้มค่าแห้งนะพอ มันได้งานไว้นะ ผ่านช่วงมันยาวนะ ต่างจากตัวเดิมหลายพี่น้อง จากงานที่เคยได้ทุกปีทุกปีนะครับ แล้วเกือบค่ำเกือบครับปีนี้ชุดเที่ยงบ่ายนี้แล้วนะ ชิวๆเลยนะครับ แต่นิดเดียวนะครับแต่คันเร่งนะครับ ตัวนี้นะครับ19แรงตัวเดิมนี่นะครับ ถ้าเดิมๆนี่ก็บ่เป็นเวียกเอื้อนพี่น้องนะครับ เครื่องแรกซื้อมาใหม่นี่โอ้ใจสิขาดนะครับ ใจสิรูปสิขาดพี่น้อง ให้หนึ่งนี่แทบจะบ่ได้ใช้งานเลยนะขึ้นกันแท้ก็บ่ได้พี่น้องให้หนึ่งมันดับนะครับ อันนี้ ปล่อยขึ้นไปเลยนะครับแล้วมันสิไต่บ่ได้เหยียบบ่ได้นะครับบ่มีดับพี่น้อง ไอ้ตัดหัวงานนะครับ ยกหางขึ้นนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะคู่นะครับ ถ้าว่างเต็มนี่เป็นคู่สูงเลยนะครับ ให้กิน ช่วง1,300 1,400ไปนะครับ โอ้สิไล่ตายหน่อยนะพี่น้องนะครับ หมุนหน้าหมุนหลังนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องนะครับ